คุณครูขอเล่าความเป็นมาของการเรียนเรื่อง ดินน้ำมันปั้นอย่างไรให้ลอยน้ำได้ก่อนนะคะคือห้องของเราเป็นห้องที่เน้นกระบวนการเรียนวิทยาศาสตร์เพื่อให้เด็กมีพื้นฐานกระบวนการสังเกตคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็ ในกระบวนการนี้ในระหว่างที่คุณครูคิดด้วยว่าเด็กจะรู้กระบวนการนี้ได้อย่างไรคุณครูก็สร้างความสนใจให้เด็กๆก่อนว่าทำยังไงนะให้เด็กสนใจอยากเรียนวิทยาศาสตร์ ก็บอกว่าเด็กๆวันนี้เราจะไปเดิน เก็บสิ่งของต่างๆรอบๆโรงเรียนเราเอา มาจำแนกเอามา แบ่งดูว่าอะไรที่ลอยน้ำได้จมน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไปเก็บขึ้นมาปรากฏว่า เด็กๆมาทดลองดู แล้วมีเด็กคนหนึ่งในห้องเนี่ยเขาหยิบดินน้ำมันขึ้นมานะคะแล้วเขาก็เอาไปทดลองในน้ำผลปรากฏว่าดินน้ำมันของเขาจมน้ำเขาก็เลย บอกคุณครูว่าคุณครูครับ เราจะทำยังไงให้ดินน้ำมันลอยน้ำได้ คุณครูก็บอกว่าอ้าวเด็กๆอยากรู้ใช่ไหมคะอยากรู้เราต้องมาเรียนรู้ การโดยการทดลองดู คุณครูวางแผนขั้นที่หนึ่งคุณครูก็เอ๊ะทำยังไงให้เด็กได้เรียนโดยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้จากกระบวนการนี้คุณครูก็วางแผนไว้โดยการปั้นดินน้ำมันเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็วงกลมแล้วก็สามเหลี่ยมทีนี้จำนวนเนี่ย ในวิชาคณิตศาสตร์ก็ต้องมีจำนวนแล้วก็มีสีใช่ไหมคะคุณครูก็เตรียมไว้เมื่อเตรียมไว้แล้วครูก็ออกแบบว่าเราจะจัดกระบวนการ สังเกตสี แล้วก็สำรวจ เด็กจะสำรวจอย่างไรให้มีระบบการคิด ก็ออกแบบเป็นแผนภูมิทำเป็นตารางนะคะแล้วก็ติดสีที่เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ขั้นตอนสรุปจากการที่นักเรียนได้ เรียนรู้ว่าสังเกตแล้วก็ดูว่าเอ๊ะ ดินน้ำมันสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีกี่ก้อน สามเหลี่ยมมีกี่ก้อนแล้วก็ วงกลมมีกี่ก้อนแล้วเด็กก็จะได้สังเกตทั้งสีรูปร่างรูปทรงแล้วก็ได้สรุป แล้วก็ออกมาเป็นตัวเลขคือคณิตศาสตร์เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆทำกิจกรรมกันเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้ในการทำกิจกรรมนี้อะไรบ้าง ไม่ทำคนเดียวนะลูก ต้องแบ่งปันกันช่วยกัน
ไม่ต้องรีบร้อนกันแปะ
เจ้ามาดิ
ป่ะ
สีนี้ก็ต้องแปะหนึ่ง
มีไหมคะ
สีนี้ก็ต้องแปะสามแล้วก็สีนี้ก็ต้องแปะสองแล้ว
มีไหมลูกมีไหม กลุ่มหนูไม่มี
เฮ้ยเอานั้นมานั้นมา
ก็ วงกบก็ต้องแปะ
เฮ้ย
สี่
แต่ว่าเราไม่ควรลบนะเพราะว่า
เขาเขียนชื่อคนที่หนึ่ง
เราต้องคิดก่อนแสดงว่ากลุ่มเราหนูไม่ใช่คนคิดไม่ใช่หนู
แล้ว คนที่สองไอ้กองเนาะ
เราจะต้อง
ไอ้บอลที่สองอ่ะ
ช่วยกันช่วยได้ช่วยได้ นะคะเริ่มใหม่เริ่มใหม่นับก่อนนับก่อนคุณช่วยคุณช่วยนะจ๊ะคุณลุง
ครูครับอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะได้ไปดื่มนมกันแล้ว กลุ่มนี้เป็นยังไง โอเคไหมโอเคไหม นับแล้วถูกต้องไหมลูก ต้อง ไม่เป็นไร เสียบลูกเสียบเสียบเฮ้ยระวังทิ่มตากันลูกระวังระวัง ระวังด้วย ให้ดีๆนะลูกนะ อย่าเพิ่งวางนะอย่าเพิ่งวางนะตั้งท่าให้ดีๆก่อน นั่นแหละโอเค โอเคพองไหมคะเนี่ยนั่น แล้วกูช่วย หลังจากเด็กๆทำกิจกรรม แผนภูมิรูปภาพเสร็จเรียบร้อยจากการสำรวจดินน้ำมันแล้วคุณครูก็จะแจกใบงานใบงานอันนี้จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการวิทยาศาสตร์นะคะโดย เด็กเรียนเรื่องนี้ต้องมีการคาดคะเนก่อนว่าดินน้ำมันที่เขานำขึ้นมาเนี่ย เขาจะปั้นเป็นรูปร่างอะไรดีเปลี่ยนแปลงรูปร่างจากรูปทรงเลขาคณิตคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะคะแล้วเขาจะปั้นเป็นรูปอะไรเด็กเขาจะต้องเป็นคนคิดเอง ทีนี้เด็กคิดยังไงเด็กเขาก็เคยเห็นเรือลอยน้ำได้เขาก็จะบอกว่าปั้นเป็นรูปเรือเขาก็จะวาดภาพก็คือออกแบบ ออกแบบก็คือการบูรณาการไปเทคโนโลยีเด็กออกแบบได้เมื่อออกแบบได้เสร็จแล้วเขาก็ปั้นตามที่เขาออกแบบเราไปดูกันนะคะว่าเด็กๆทำกันอย่างไร ดินน้ำมันไม่ต้องโยนลูกเล็กนิดเดียวนวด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 กล้ามเนื้อมือจะได้แข็งแรงนวด
ไอ้สีไม้ไง
หัน
เสร็จแล้ว
เรือใบ เรือใบเรือใบเรือใบของหนูหนูเอาดินน้ำมันสีอะไรลูก
ตรงไหนเอาสีอะไรนะคิดก่อนติ๊กตอก
สีชมพู เก่งมากเลยวิว ปั้นให้มันเหมือนที่หนูออกแบบนะลูกนะแต่ก็ทำเหมือนในขาเสมอเป็นยังไงลูก
ไอ้น้องนาย
เป็นยังไง
เย้
นี่ปั้นใหม่ได้ค่ะ
เลยต่อไป
น้องปลาย
น้องนายลอยไม่ขาดเย้ น้ำก็จะเข้าแล้วตรงเนี้ย
แล้วเรา
ไปลูกฟอง
หรือ นักเรียนจะ
เฮ้ยไม่จะจมแล้วดอน
วาดต่อก็ได้ลูกต่อไปเลยลูกวาด
ลอย
ซับสิลูกซับอย่าสลัดน้ำอย่าสลัดเก่งมากเลยซับน้ำก่อน
ให้ติมไปเลยเรือไป
เจมส์ครับเวลาวางเจมส์ลองวางอย่างนี้นะ ต้องหยิบขึ้นมาก่อน ออกแบบเวลาระบายสีต้องระบายสีตามที่เรา
ให้เจน
เลือกไว้ น้องเจมส์จะเอาอะไรลูก
เขาเอาสี
เดี๋ยว
นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาออกแบบเรือก็เรือลูกไม่เป็นไรไม่ต้องว่าเพื่อนสีต้องแบ่งปันกันนะคะถ้าใครทานแล้วไม่ลอยต้องช่วยเหลือกัน โอเคของน้องปายก็ลอยของน้องปายปั้นอะไรคะ ถ้าน้ำเข้าเยอะๆเป็นยังไงลูก โอ้ทำไมโยน นี่มั่งเพื่อนเขาหาสีชมพูไม่เจอ ออกแบบเลยเนี่ย อ๋อสีแดงหนูเอาดินน้ำมันสีแดงเหรอลูก อันนั้นสีอะไรคะ โอ้ลอยได้ จ้าแล้วเปิดออกมาก่อนจ้ะอ่ะลองสิลูกว่าลองของหนูสิลูกว่า ลอยได้ ลอยได้แบ่งผ้ากันเช็ดหน่อยโดน ผ้าโดนต้องเอากระดาษ
ถ้าสีดำหมดอ่ะ
เก็บสีอะไรกันแน่ทดสอบดูแล้วว่าลอยเด็กๆต้อง สรุปผลการทดลองของตัวเองไม่ปั้นเสร็จเลยต้องปั้นให้เสร็จก่อน
ไปให้ดีกว่าครับ
น้องพลอยติดต่อครู หลังจากที่เด็กปั้นเป็นรูปเรือแล้วนะคะเอาไปตรวจสอบในน้ำ ปรากฏว่าเรือลอยได้ก็เด็กๆ ก็จะวาดภาพเป็นการสรุปผลการทดลองว่า เขาปั้นเรือใบลอยในน้ำได้ผลการทดลองเป็นจริงเพราะลอยน้ำได้อันนี้คือผลการสรุปของที่เด็กๆคาดคะเนไว้ว่าของเขาปั้นเป็นรูปเรือใบ สามารถลอยในน้ำได้นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ วาดภาพ สรุปผลการทดลองแล้วว่าเป็นจริง แล้วก็เด็กๆก็ให้เด็กๆแต่ละกลุ่มนั้นออกมานำเสนอผลงานกลุ่มว่า กลุ่มของเขาเนี่ยปั้นอะไรแล้วลอยไหม แล้วก็ให้ฟังกลุ่มอื่นด้วยว่าเขาทำอย่างไรเพราะว่ามีบางกลุ่มนั้น คือปั้นเรือเหมือนกลุ่มอื่นแต่ของเขาจมแล้วเขามีวิธีแก้ปัญหาว่าเขาจะต้องทำอย่างไรให้ลอยได้โดยการทำขอบให้สูงขึ้นเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเด็กแต่ละกลุ่มนะคะ อยากได้ยินต้องเบาๆต้องให้ครู
สวัสดีครับ
เป็นรูปอะไรคะ กะละมังหรือขันลูก เป็นรูป ขัน เอาไปทดสอบดูในน้ำปรากฏว่า คำสันนิษฐานของน้องบัวเป็นจริง เพราะว่ามันลอยอาจารย์ขอบใจมากค่ะลูกอ่ะน้องปาย ของหนูปั้นอะไรคะ ปั้นขันปั้นขันปั้นขัน ค่ะคำสันนิษฐานเป็น ส่งไม้มาให้คุณครูหน่อยลูก ของหนูปั้นอะไรคะ ปั้นขันปั้นขันปั้นขัน ค่ะ ค่ะคำสันนิษฐานเป็นจริงเอาส่งไม้มาให้คุณครูหน่อยลูก ให้ชี้ไปตรงที่คาด ออกแบบก่อนหนูออกแบบเป็นรูปอะไร กระมัง สีอะไรเอ่ย
สีเขียวครับ
สีเขียวแล้วผล
ขอบเป็นสีเหลือง
ขอบเป็นสีเหลืองแล้วเอาไปทดสอบกับน้ำดูปรากฏว่าเป็นยังไงคะ
มันลอยครับ
ของโดนลอยใช่ไหมคะ คำสันนิษฐานของโดนเป็นจริงเพราะว่ามันลอยขอบคุณครับก่อนสิครับโดน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปคนต่อไปค่ะโดนมาจับลูก สิ่งที่เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องดินน้ำมันลอยน้ำได้อย่างไร สิ่งที่เด็กได้อันดับแรกก็คือเด็กได้ทักษะการสังเกตสีของดินน้ำมันรูปทรงของดินน้ำมัน ก่อนที่เราจะปั้นมีรูปทรงอย่างไรเมื่อปั้นแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นรูปอะไรถึงจะลอยน้ำได้ที่สำคัญคือเด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง คิดด้วยตนเองปฏิบัติจริงด้วยตนเอง และได้ออกแบบจากการคิดของเขา นะคะซึ่งการออกแบบก็เป็นการบูรณาการไปยังเทคโนโลยีนะคะจากการออกแบบอันนี้คือเกิดจากการตั้งสมมติฐานของเขา คือการคาดเดาของเขาว่าปั้นอย่างไรให้ลอยน้ำ เด็กยังได้อีกอันหนึ่งคือได้พัฒนาด้านการใช้ภาษาการสื่อสารการอธิบายสิ่งที่เขาทำว่าเขาปั้นอย่างไรปั้นเรือให้มีขอบถึงลอยได้อันนี้เป็นการสื่อสารนะคะแล้วเด็กก็ได้พูดคุยกันเป็นการได้ทางด้านสังคมสื่อสาร สิ่งที่เด็กได้ทางกระบวนการวิทยาศาสตร์ คือเด็กได้ทักษะกระบวนการสังเกตได้ทักษะกระบวนการสื่อความหมาย ได้ตั้งสมมติฐานได้ทดลองปฏิบัติจริงแล้วก็ได้ลงความเห็นว่าสิ่งที่เขาได้ทดลองนั้นเป็นจริงจากการลงมือปฏิบัติจริง เด็กปฐมวัยเนี่ยเป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็นอยากทำแล้วก็อยากเล่นเพราะฉะนั้นการปลูกฝังกระบวนการวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กเราก็ต้องดูกิจกรรมนะคะทีนี้คุณครูจะปลูกฝังเด็กอย่างไรให้เด็กรักวิทยาศาสตร์เรียนแล้วสนุกอยากเรียนให้เป็นพื้นฐานต่อไปก็คือคุณครูเริ่มต้นที่ให้เด็กได้สังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา แล้วก็ให้เด็กได้ทดลองปฏิบัติจริงนะคะแล้วเด็กก็จะเกิดทักษะการคิด แล้วก็ปลูกฝังการคิดของเขาเนี่ยคิดแล้วก็ปลูกฝังต่อคือให้เขาคิดแบบมีระบบโดยครูก็ต้องออกแบบ กิจกรรมในการสอนในแต่ละเรื่องว่าเราอยากให้เขารู้อย่างเช่นเรื่องดินน้ำมันเนี่ยเราจะให้เขารู้ว่า วิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับเขาอย่างไร เราก็ออกแบบ การเรียนออกมาแล้วก็ให้เด็กได้ทดลอง แล้วก็เขาเรียนไปเขาก็สนุก เทคนิคการสอนวิทยาศาสตร์ของครูนะคะ อยากให้เด็กตัวเล็กๆสนใจเรียนก็คือคุณครู ให้เด็กได้เรียนปนเล่นการที่เด็กได้ลงมือทดลองแล้วก็เราให้ความช่วยเหลือเนี่ย เขาก็จะประสบความสำเร็จแล้วเขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจในชิ้นงานของเขา เขาก็จะเกิดความสนุกแล้วเขาก็อยากเรียนเรื่องต่อไปอีกเพราะฉะนั้น ในการสอนวิทยาศาสตร์ก็คือเราต้องให้โอกาสเด็กได้คิดเองลงมือปฏิบัติเองแล้วครูก็จะเป็นคนคอยช่วยเหลือเขา ให้คำแนะนำเขาบางทีคุณครูอาจจะไม่แนะนำอาจจะให้เพื่อนแนะนำคือฝึกให้เขายอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยค่ะยกตัวอย่างเช่น การปั้นดินน้ำมันนี่แหละค่ะปกติแล้วเด็กอนุบาลเนี่ยเขาชอบปั้นดินน้ำมันอยู่แล้วทีนี้เอ๊ะทำยังไงให้เขาอยากเรียนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอะว่าเราจะทำยังไงดีเราก็เอาหาสีดินน้ำมันหลากสีมาให้เขาแล้วก็ชักชวนคุยกับเขาก่อนว่าเอ๊ะนักเรียนเนี่ยเรามาลองเอาดินน้ำมันไปทดลอง ลอยน้ำดูไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นคือสร้างความสนใจแล้วก็ความอยากเรียนก่อนว่าเขาก็ต้องอยากเล่นแหละเพราะน้ำกับเด็กชอบอยู่แล้วเราก็ให้เด็กเขาได้ลองเอาดินน้ำมันที่ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเล่นก่อนเล่นกับน้ำ คือเล่นน่ะเล่นกันเล่นจนกระทั่งเขาเกิดความอยากรู้แล้วว่าเอ๊ะ เขาอยากรู้แล้วเขาจะ ทำให้มันลอยได้อย่างไรเด็กเขาก็จะมีความรู้เดิมเหมือนกันนะคะเขาก็จะนึกถึงสิ่งที่ลอยน้ำพระอุทัยธานีเนี่ยน้ำท่วมเขาก็จะนึกถึงบ้านเขานี่กะละมังลอยน้ำได้เรือลอยน้ำได้แล้วก็ยังมีขันอีก เขาก็พอเขานึกได้เราก็ลงมือเรียนเลยวิทยาศาสตร์เรื่องการปั้นดินน้ำมันลอยน้ำได้อย่างไรหรือเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันนะคะเราต้องมีการชักชวนให้เขาได้เกิดความอยากซะก่อนแล้วก็มาคิดร่วมกันว่าเราเนี่ยจะ วางแผนร่วมกันทำอย่างไร แต่ที่สำคัญคือในขณะที่เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมคุณครูก็ต้องใจเย็นๆช่วยเหลือเขาเขาทำไม่ได้เขายกมือแล้วก็บอกเดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวกลุ่มนี้ก่อนแล้วก็ไปกลุ่มโน้นกลุ่มนี้คือช่วยเหลือทุกกลุ่มดูแลให้ทั่วๆถึงกัน ถ้าคุณครูช่วยไม่ได้ก็เพื่อนข้างๆใครทำได้ช่วยเพื่อนซิก็เป็นการช่วยเหลือกันฝึกให้เด็กรู้จักมีน้ำใจช่วยเหลือกันค่ะ
ผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาท ผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาท ผู้ชายเก่งกว่าเป็น50 สตางค์ผู้ชายเก่งกว่าเป็น50 สตางค์
17 บาท
5 สตางค์ค่ะ